โอเค Epic Promotion นะครับยี่สิบวันปีนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แก้นะลืมทุกทีเลยนะอันนี้จะวันที่ยี่สิบแปดนะปีนี้ไม่มีวันที่ยี่สิบเก้านะครับจะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเก้าปี Epic Promotion หมายความว่าเราสมัครไว้แพ็กเกจตอนนี้เก้าสิบเก้ายูโรหรือ สี่พัน บาทนะเราจะได้ แพ็กเกจ Black ที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับซึ่งจะหมดวันที่ยี่สิบแปดนะใครสมัครหลังจากนี้สมัครไว้ก็คือไว้เลยนะไม่มีเลื่อนมาเป็น Black ให้นะครับหลังจากเดือนสิ้นเดือนนี้ไปนะ สมัครไว้ปุ๊บก็คือไว้นะ ไม่ได้ Black นะครับถ้าสมัครภายในเดือนนี้มันถึงจะได้สมัครไว้ถึงจะได้ Black นะสมัคร Black จะได้ Gold สมัคร Gold ได้ Titanium สมัคร Titanium จะได้ Titanium Pro นะครับ นะครับเพราะหลังจากนี้มันจะเป็นราคาปกตินะครับตัว White สี่พัน Black หมื่นสองพัน นะครับ ตัวไทเทเนียมในราคาเต็มก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ แต่ถ้าใครสมัครไทเทเนียมวันนี้ภายในเดือนนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นแพ็กเกจที่สูงที่สุดที่ crowd one Reward ที่ crowd one ให้นะยกเว้นไทเทเนียม Pro ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ตัวไทเทเนียมก็จะได้ crowd one Reward มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ตอนนี้สมัครไว้เขาอัปเกรดเป็น Black แต่เขาให้คะแนน crowd one Reward มา หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าคะแนน ของการคิดจับคู่ binary ก็ยังเป็น เก้าสิบ เป็นคะแนนของไว้อยู่นี่เคลียร์นะอันนี้เคลียร์จุดนี้ก่อนนะนะครับ ที่เหลือไทเทเนียมกับไทเทเนียม Pro ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ไทเทเนียม Pro นะครับมีสมัครปุ๊บจะได้ crowd one Reward สามพันห้าร้อย แต้มนะครับ คุณสมบัติของไทเทเนียมกับไทเทเนียม Pro เหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ตอนสมัครนะครับว่าแต้มไทเทเนียม Pro ได้เยอะกว่าแค่นี้เองนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นะครับสวัสดีครับฝั่ง Facebook ก็เริ่มตีตื้นทาง <laughs> ซูมเข้ามาเรื่อยๆนะครับซูมก็มาเก้าสิบเก้า Facebook ก็มาห้าสิบ หกสิบขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกด หัวใจรัวๆให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคนะครับมาดูรายได้ก้อนแรกสำหรับอ่า user นะครับอันนี้พูดถึงรายได้ของ user นะไม่เกี่ยวกับการสร้างทีมนะครับ ก็คือนะครับมีรายได้มาร้อยหนึ่งนะครับเราก็ buyer discount ก็คือเราไปใช้มีคนไปใช้บริการก็มีส่วนลดให้อยู่แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติมีมี ได้รายได้ปันผลมาร้อยหนึ่งก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปหักก่อนเป็นเป็นส่วนลดนะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นต้นทุนในการจัดการนะครับเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาตั้งตั้งกองไว้แล้วแบ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งไปให้กับคนที่แนะนำเราแนะนำเพื่อนไปจองโรงแรม เพื่อนไปนอนสามคืนเราก็ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามคืนนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราไปนอนโรงแรมด้วยนะครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเอามากองรวมกันไว้นะครับ สามเดือนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามากองรวมกันไว้สามเดือนแล้วก็หารกันสำหรับคนที่ไปจับไปนอนโรงแรมทั้งหมดก็หารกันไปคนที่ไปเล่นเกมก็หารเฉพาะคนที่เล่นเกมก็จะแบ่งกลุ่มกันไปอันนี้เป็นรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับการสร้างทีมเป็นการรายได้การแนะนำและใช้บริการนะครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอามาตั้งต้นใหม่แล้วตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอามาแบ่ง มาแบ่งกันใหม่นะ ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาแบ่งกันใหม่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ crowd one เอากลับไปบริหารออฟฟิศนะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาเป็น crowd one Reward Pool ก็คือจ่ายปันผลทุกสามเดือนจ่ายตลอดชาตินะครับ แล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Residual Pool ก็คือเป็นบำนาญรายเดือนจ่ายทุกเดือนตลอดชีพตลอดชาติเหมือนกันยันลูกยันหลานนะครับ เพราะว่า อุตสาหกรรมโรงแรมมันก็ไม่ได้ตายตามเราเกมมันก็ไม่ได้พังไปกับเรานะครับ หวยลอตโต้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเรา ตายหรือเราเสียชีวิตไปเนี่ยพวกนั้นมันยังอยู่มันยังทำกำ มันยังทำกำไรอยู่พอทำกำไรอยู่มันก็ปันผลให้ crowd one อยู่ ลูกหลานเราก็รับต่อไปอยู่นะครับอันนี้เป็นมรดกตกทอดนะครับ ฉะนั้นทุกคน ทำ crowd one แล้ว พยายามทำให้สำเร็จนะครับ เราสำเร็จคนเดียวเราจะสบายไปทั้งตระกูลเลยนะ นะครับ เราสำเร็จคนเดียวสบายไปทั้งตระกูลให้จำคำนี้ไว้นะครับ ลองพิมพ์นะ อ๋อถ้าสมัครไว้นะครับจะเพิ่มอัปเกรดเป็นไทเทเนียมจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น ครับไม่ใช่จ่าย สองหมื่นสี่พัน ครับ ถ้าสมัครทีเดียวเป็นไทเทเนียมเลยก็คือ สองหมื่นสี่พัน ครับ โอเคมีคำถามนะโอเคขอบคุณมากคุณนะครับผมไปละ โอเคนะครับตัวแพ็กเกจตัวเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเราไปแนะนำคนไปสมมติเราแนะนำคนไปจองโรงแรม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับจะจ่ายรายเดือนนะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เขาไปใช้บริการนะครับเริ่มจ่ายเดือนมีนาคมปีเดือนนี้ไอปีนี้นะครับก็คือเดือนหน้านะครับวันที่สิบห้าจะเริ่มจะเริ่มเงินโบนัสข้อนี้เริ่มออกนะครับ Active Pool User ก็คือคนกลุ่มคนที่ไปเล่น Afigo ด้วยกันหรือกลุ่มคนที่ไปจองโรงแรมด้วยกันกลุ่มคนที่ไปเล่นเกมด้วยกันหรือกลุ่มคนที่ไปใช้บริการกลุ่มอื่นๆนะครับ หรือเราไปใช้บริการกลุ่มอื่นๆนั่นแหละนะครับเขาจะแบ่งหักไว้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนแรกนะแล้วก็คนที่สมมติคนเล่นเกมนะครับคนเล่นเกมอยู่ใน Mixer นะครับสมมติ Mixer นะครับ มีอ่า สองล้านคนนะครับตอนนี้มีสองล้านคนอย่างเงี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเงินอยู่ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยล้านบาทอย่างนี้นะครับก็หารกันในสองล้านคนนี่แหละก็อาจจะได้คนละหลายหมื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะสมมุติอันนี้คือสมมุตินะอันนี้จ่ายทุกสามเดือนนะครับ จ่ายทุกสามเดือนนะก็คือเริ่มจ่ายวันที่หนึ่งในวันที่สิบห้ามีนา มีนาคมเดือนหน้านะครับนะใครยังไม่เล่น Mixer นะครับใครยังไม่ซื้อ Mixer ไปซื้อซะไม่งั้นโบนัสข้อนี้คุณจะไม่ได้นะครับ โอเคเคลียร์เนาะ